ช้างจะออกครับ
อันนี้เป็นฉากทะเลช้างนะครับผม
อาทะเลช้างเชิญครับช้างทุกเชือกออกได้เลยครับ
ช้างเยอะนะครับฉากนี้
ออกได้เลยลงมาแล้วนะครับ อย่างนี้เราไปนี่ เอาลงไปนี่ลงไปนี่ อ่านะครับตอนนี้ก็ เป็นฉาก ทะเลช้างนะครับที่
ฉากนี้จะเป็น
ยิ่งใหญ่ตระการตา
แบบช้างที่เยอะมากนะครับ
นะครับก็ตอนนี้ช้างที่จะลงในสนามตรงนี้ทั้งสิ้นนะครับสองร้อยเชือกด้วยกัน
ก็คือว่า ช้างทุกเชือกที่มาร่วมนะครับ ถึงไม่มี ฉากอื่นลงแต่ว่าต้องลงฉากนี้ทั้งหมดนะครับผมก็คือฉากทะเลช้างนะครับผม
นะครับงานมหัศจรรย์งานช้างนะครับประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
เป็นการรวมช้างทั้งหมดนะครับ
ปีนี้เรามีช้างมาร่วมนะครับในงานมหัศจรรย์งานช้างครั้งที่หกสิบสี่ในปีนี้จำนวนทั้งสิ้นสองร้อยเชือกนะครับ ก็เดินให้เต็มสนามนะพี่น้องเหมือนที่กับผมได้เรียนทุกท่านไปที่หมู่บ้านช้าง เราเดินยังไงนะครับแต่เดินให้เต็มสนามนี้ให้ได้นะครับเดินกระจายกันให้เต็มสนามนะครับ คือวัน ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับมีแดงช้าง สองเชือก สามป้ายอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนหน้าช้างนะครับอย่าให้มีนะครับวันนี้อนุโลมนะครับรวมควานช้างต้องออกนะครับ คือเราจะใส่แดงช้างลงมาแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่น้องเนาะนะครับเขาแจ้งให้ท่านทราบนะครับเดินวนให้เต็มสนามครับเดินวนให้เต็มเลยนะครับให้เต็มเลยเดินกระจายกันให้ทั่ว ให้เขาเห็นว่าช้างสองร้อยเชือกนะครับยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
สองร้อยเชือก
เดินวนให้เต็มเลยครับพี่น้องเดินให้เต็มสนามเดินมา
แต่นี้ก็น่าจะมายังไม่ครบนะครับผม
มาอีกครับเดินขยับมาเดินมาข้างหน้า
คิดว่า
มาถึงหน้ากำแพงเมืองครับมาให้ถึงหน้ากำแพงเมือง มาถึงหน้ากำแพงเมืองครับ
เชือกสุดท้ายนะครับ
อย่าเพิ่งกลับมาคนอัศจรรย์นะครับเพราะคนก็ดูเราทั่วนะครับตอนนี้ อ่าสองร้อยชีวิตนะครับสองร้อยเชือกนะครับที่เดินลงสนามตอนนี้นะครับ เอาเดินให้เต็มครับเดินวนให้เต็มนะครับให้เห็นนักท่องเที่ยวที่มาดูเรานะครับได้เห็นเราทุกมุมทุกช็อตนะครับว่าเราออกตรงไหน นะครับเวลาเขาถ่ายรูปไปนะเขาจะได้รู้ว่าช้างสองร้อยเชือกจริงนะครับ และเขาจะหาว่าเรามาไม่ถึงร้อย นะครับเราต้องเดินให้เต็มสนามนะครับและให้มันง่ายๆนะครับ
ช้างเต็มสนามเลยครับผม
เบอร์ให้ด้วยไหมนะหนึ่งสองสามสี่สองร้อย โอเควนนะครับวนไปเรื่อยวนไปครับวนเดินวนไปเลยนะครับวนไปนะครับ สองครับ
ก็จัดยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ
โอเคทั้งห้าเชือกใช่ไหม โอเค
อืม
ดูไปก่อนครับวนไปก่อน
ช้างเยอะนะครับ
นะครับวนไปนะครับวนไปเรื่อยนะครับในจังหวะนี้นะครับช้างที่กับผมได้ประกาศรายชื่อไป นะครับทั้งห้าเชือก ให้ท่านทยอยเดินไปอยู่หลัง ทองผาภูมิทีละเชือกนะครับทยอยนะครับวนไปก็เดินวนเข้าไปหานะครับทองผาภูมินะครับจะมีศักดิ์สิรินะครับ พลายแก้วการพลายป๋องนะครับเอกสิทธิ์พลายดีซอ
ตอนนี้ก็จะซ้อมรอบเดียวนะครับผม
นะครับใครที่วนไปก็วนไปเรื่อยครับวนไปเรื่อยครับวนไปเลยที่วนนะครับ
จะมีซ้อมใหญ่ก็ประมาณวันที่สิบสี่นะครับอ่า
ช้างที่ผมได้ประกาศรายชื่อไปนะครับเดินเข้าไปหา
ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม
พลายทองผาภูมินะครับอยู่ข้างหลังเลยนะครับทยอยเดินไปทีละเชือกทีละเชือก
ไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
นะครับไม่ต้องไปพร้อมกันก็ได้นะ
เราก็จะอัปเดตกันต่อเนื่องนะครับผม
นะครับวนไปก็เดินออกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นการคัดช้าง นะครับเพื่อเข้า ทำการ ฝึกรบเนาะนะครับก็ให้ไปแต่ที่วนก็วนไปเรื่อยครับวนไปเรื่อยครับวนไปเรื่อยวนไปเลยครับวนไปวนไป วนให้เป็นสนามครับวนไปครับวนไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ ช้างเข้าไปแล้วนะครับครบแล้วเนาะ นะครับก็ทยอยเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกครับขยับยับยับมาให้อีกแม่พี่น้องยับมาให้พวกนี้เนี่ย ขยับมาให้ครับทางทิศนี้ขยับอาจารย์ครับขยับมา ขยับมาแล้วครับเดินมาทางอีกแบบนั้นเดินมา เอาโอเคครับสุดทาง สุดหันหน้าออกนะครับ หันหน้าออกนะครับไปหาอาจารย์นะครับฝั่งที่ตกนะครับที่ช่วงทางท่านดูผมจะเข้าไป
ตรงนี้แบบสวยงามมากนะครับผม ช้างเยอะนะครับ
ตรงนั้น นะครับนะครับหันหานักท่องเที่ยวนะครับออกมาก็ตามที่ผมบอกไปนะครับโบกไม้โบกมือเนาะ
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
ส่งรอยยิ้มนะครับดูจูบนะครับให้กับนักท่องเที่ยวหน่อยก็แล้วกันนะครับโอเคครับพร้อมแล้วสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านนะครับ
ออกเสียงระงมเลยนะครับนี่
นะครับลานแสดงช้างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมหกรรมงานช้างประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะครับเรามีช้างมาร่วมในงานนี้ทั้งสิ้นสองร้อยเชือก ด้วยกันเนาะนะครับตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับพี่น้องกำลังเดินทางมากำลังใส่รถมากำลังเดินทางมานะครับยังไม่ครบนะอย่าเพิ่งนั่งรถนะครับ
ก็ ตอนนี้ช้างยัง
ช้างยังไม่ครบสองร้อยนะครับ
ยังไม่ครบนะครับผมดูแล้วน่าจะยังไม่ครบนะครับตอนนี้
โอเคนะครับพอเสร็จแล้ว
แต่ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วเนาะนะครับผม
จะเดินทางตอนนี้ ออกเลยไหมครับอาจารย์ ครับผมทยอยนะครับเดินออกประตูครับผมครับ
เริ่มทยอยออกแล้วนะครับผม
เนาะ นะครับ
แล้วออกแล้ว
คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับจะ
การไม่ได้มาค่ะแม่พี่การตกมัน
จะลงแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ตัดนะครับผม
ช้างป่าออกทางนี้นะออกทางผมอยู่นะครับช้างป่านะออกทางนี้นะครับ
แสงจันทร์มาแล้ว กระเปียกเรียกแกงกระเปียกเรียกอยู่ฝั่งนี้
ที่ผมอยู่นะครับ ช้างป่าออกทางนี้นะครับออกทางนู้นนะ
คุณคุณ
ธรรมดาถ้าวิ่งก็วิ่งออกทางนี้นะครับส่วนช้างที่ผมมีหกเชือกนะครับที่แสงผมมีหกเชือกนะครับออกแสงคูรอบโลราชการในล่าออกลอยแสนคำอยู่ฝั่งกำแพงเมืองจะอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับ
ปีนี้เออบอกว่าฉายเดี่ยวค่ะ ศิลปินเดี่ยววันปีนี้แม่ ปีที่แล้วมาคู่พี่การปีนี้ฉายเดี่ยวค่ะ
แสงคูรอบโลราชการในล่าออกลอยนะครับแสนคำนะครับจะอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับช้างป่าที่เหลือนะครับออกที่ผมนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ช้างต่อนะครับอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับช้าง ที่ผมนี้นะครับแสนคูรอบตรงราชการในด้านดอกลอยนะครับจะอยู่แสนคำจะอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับ
Standby
ช้างป่าทั้งหมดมาทางนี้นะครับ
สูงบ่ สูงแค่นั้น
ช้างป่านะครับทั้งเชือกนะครับมีนายหน้ารอบตรง ถูกพบนำโชคออกลอยนะครับช้างแก้วตาแสงจันทร์จีที่ไทยไทยขวัญคูแสนคำคำแพงเพชรพันล้านตุ๊กแกภูพาน อาบัวบานบุญนาโน
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ทองเพชรรัชตะแสนคูนะโม นะครับ